เนี่ยครับสวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมแนะนำดอกเจาะ hole saw อีกรุ่นหนึ่งที่ thaicarpenter มีอยู่นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเจาะไม้วันนี้ผมก็ทำให้ดูเจาะอลูมิเนียมหรือว่าจะเป็นเหล็กกล่องบางๆเนี่ยเจาะตู้ไฟก็เจาะได้นะครับเพราะเป็น high speed steel เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น Line @thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับวันนี้แนะนำตัว hole saw นะครับที่เรามีอยู่ชุดใหม่เนี่ยนะครับอันนี้พันกลางๆนะครับข้อดีของเจ้ารุ่นนี้ก็คือว่ามันเป็นเหล็กแกร่งครับ High Speed Steel นะครับเกรดดีเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีรุ่นที่เป็นลักษณะเนี่ยครับของจีนจีนจ๋านะครับอันนี้มันก็แต่ว่ารุ่นประหยัดนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันเน้นว่า DIY นะครับก็คือมันจะมีลักษณะเนี่ยฮะมันจะ ตัวเกรดจะต่ำกว่าเหล็กมันจะบางๆนะครับเนี่ยลองเหล็ก เคาะดูมันจะแป้งๆแต่รุ่นนี้นะครับลองดูมันจะแข็งกว่านะครับ เหล็กมันจะดัง แข็งกว่าครับ นะครับก็เกรดดีเพราะอันนี้เขาจะเขียนว่า High Speed Steel เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆเขาบอกว่าตัด เจาะพวกตู้ไฟที่เป็นเหมือนแผ่นเหล็กบางๆได้นะครับแล้วข้อดีของฟันสังเกตครับมันจะมีฟันหยาบนะครับฟันห่างแล้วก็ฟันละเอียด มันก็จะช่วยในการคายขี้หรือว่าเศษโลหะ อันนี้นะครับเจาะไม้ข้อดีอันนึงที่เห็นก็คือว่าตรงนี้ครับ มันได้ถึง4เซนแต่ปกติตรงนี้ได้ประมาณ2เซนกว่าๆ2เซนครึ่งเนี่ยฮะ อันนี้เจาะบานประตูก็ทะลุเลยนะครับเจาะตรงนี้บานประตูมันจะประมาณ35มิลใช่ไหมขนาดที่ให้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ครับ19มิลนะครับ High Speed Steel ไล่มาเรื่อยๆเลย19 22 25นะครับ ก็32นะครับ35 38นิ้วครึ่งนะครับ44มิลนะครับ51 57 64แล้วก็ใหญ่สุด76หรือประมาณ3นิ้วนะครับ ครับทีนี้มาดูว่าหัวจับเนี่ยปกติอย่างเช่นมากิต้าเนี่ยเขาจะมีจำหน่ายแยกไปนะครับหัวเดียวก็หลายสตางค์อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นหัวเล็กเนี่ยต้องจำหน่ายแยกเพราะหัวเล็กก็ใช้กับรุ่นเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ใช้กับลูกใหญ่นะครับทีนี้ถ้าหัวเจาะเล็กเนี่ยครับเขาก็ให้ เล็กมาเนี่ยครับเขาจะใส่เกลียวเข้าไปอย่างนี้นะครับก็จะหมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปปุ๊บตรงนี้เขาก็จะมีใส่น็อตนะครับเป็นเนี้ย หกเหลี่ยมแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้อดีคือมันจะเจาะแล้วมันจะรักษา center นะครับมันจะไม่เหวี่ยงนะครับหัวใหญ่ตัวนี้ดียังไงเขาก็จะมีเหมือนอันนี้เหมือนมากิต้าเลยนะครับก็คือว่าเขาจะมีตัวหัวจับอย่างเงี้ยครับบิดเข้ามาเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับแล้วมันมีการบิดก็คือรับแรงบิดได้ด้วยนะครับเพราะบางทีมันจะอัดไปแน่นแน่นแน่นแล้วบางทีมันตอนถอดยากแต่ตัวนี้ครับเขาจะมีตัวขวางอยู่หลักการทำงานของเขาคือตรงนี้ครับเราหมุนธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเกาะให้เดือยตรงนี้นะครับยื่นออกมานะครับเนี่ยฮะ ตอนใส่เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ พอหมุนเข้าไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็นี่เราก็หงายขึ้นมาครับดูให้รูตรงนี้มันตรงนะครับเขามีทั้งหมดจริงๆ4รูด้วยเราก็เลือกสักคู่หนึ่งให้มันแน่นตึงเข้าไปแน่นเบาๆนะครับแล้วเราก็เลือกว่ามันตรงจุดไหนนะครับแล้วเราก็ขยับหานิดนึงนะครับสมมติตรงตรงนี้แล้วเราหมุนเข้าไปตรงนี้นะครับตัวสลักตรงนี้มันจะวิ่งคู่เข้าไปเลยตรงนี้นะครับแล้วก็มือหมุนธรรมดาเนี่ยแค่นั้นเองนะครับหมุนพอตึงๆมือนี้สลักมันก็จะเข้าไปขวางข้างในอันนี้เราก็เจาะไปได้เลยครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการใช้สลักตัวนี้นั่นหมุนขวางแทนหรือว่ารับแรงบิดได้นะครับ ครับแล้วตัวความหนาของเหล็กตัวนี้นะครับตรงนี้ high speed ตัวนี้จะหนากว่าด้วยหนาและแกร่งกว่านะครับครับที่ตามฟันเนี่ยท่านอาจจะสงสัยว่ารับได้ไหมรับได้ครับขอให้เป็นตะไบกากเพชรหรือว่าหินเจียกากเพชรนะครับนะครับมันจะเป็นฟันแล้วก็แทงเข้าไปเพราะตัวนี้เป็นเหล็กชุบแข็งระดับหนึ่งนะครับ High Speed Steel ครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นอะแดปเตอร์ก้านยาวๆต่อให้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็ล็อกนะครับล็อกเสร็จตรงนี้เราก็จับเข้ากับสว่านของเรานะครับเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้มันยาวขึ้นนะครับอย่างเงี้ยฮะข้อดีคือสมมุติเราเจาะตำแหน่งติด สมมติเราเข้าไปติดเนี่ยสว่านเราอาจจะติดคอแต่ตรงนี้เราเข้าไปได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีตัวอะแดปเตอร์เสียบหรือว่าความสูงเจาะบางทีเจาะไม่ถึงเนี่ยตัวนี้ก็ยังต่อด้ามได้นะครับ ก็คือเป็นอเนกประสงค์นะครับใส่อะแดปเตอร์เข้าไป ครับนอกจากอะแดปเตอร์เสร็จแล้วถ้าในกล่องเขาเราจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับสปริงมาครับทีนี้ว่าบางทีเขาก็อยากจะให้สะดวกคือเขาจะใส่สปริงตรงนี้ให้เราใส่สปริงเข้าไปในนี้เลยนะครับพอใส่สปริงเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับแล้วเราเจาะมันจะดันไม้เศษไม้เราออกได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเราใช้กับตัวสว่านแท่นเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากเจาะลงไปแล้วพอตอนออกเศษที่เราเจาะเนี่ยครับมันก็จะออกมาเลยเพราะว่าสปริงตัวนี้จะดันไว้ให้นะครับอันนี้ก็เป็น option เสริมนะครับถ้าท่านจะใช้ก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวลอง test การใช้ดอก76มิลหรือประมาณ3นิ้วกันดูนะครับ ใส่กันไปอย่างนี้ใส่เข้าไปครับให้เสร็จแล้วเข้าไปชน พอนี้แล้วเดี๋ยวเรามาหาตัวเราใช้ตัวสลักตรงนี้ดันเข้ามาให้มันตรงแค่นั้นเองครับเพราะมันมีให้เลือกถึง4จุดเลยเนี่ยให้ใกล้ที่สุดเสร็จแล้วเราก็ดันเข้ามาเนี่ยครับเบาๆเองนะครับตรงนี้ผมใช้ร่วมกับตัว ไร้สายของบอสนะครับ ปรับมาที่สว่านอันนี้มี3ระบบนะครับไขควงกระแทกหรือว่าจะเป็นเจาะปูนแต่วันนี้สว่านนะครับสว่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง torque แล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นไม้โอ๊กหนาประมาณ3เซนครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเจาะดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวลองดูว่าท้อไหวไหมนะครับลองดู ครับทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งถ้าท่านเจาะเข้าหากันก็จะลดการแตกได้นะครับ นะครับทะลุแล้วนะครับ อันนี้ไม้หนานะครับก็ค่อยๆเจาะไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอเราได้รูกลมอย่างนี้เราก็ใช้จิกแบบนี้ครับชนเนี่ยก็คือเป็นการสร้างจิกก็ได้ ครับหรือว่าจะเป็นงานกลุ่มอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมกล่องอะไรเงี้ยเจาะฝังลูกกุญแจหรือว่าจะเป็นเจาะอะไรต่างๆของท่านอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเจาะกันอีกรูนะครับ งานอลูมิเนียมได้เลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เจาะฝังรูกุญแจหรือว่าอะไรของงานอลูมิเนียมได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเจาะไม้พวกเราทำรูเนี้ย20 มิลแล้วก็เจาะลงไปอย่างนี้ได้เลยครับทะลุลงไปเพราะว่าไม้นี่หนาแค่20หรือว่า30มันยังเพียงพอนะครับก็เจาะรูแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ครับถ้าชื่นชอบโฮซอที่เป็นรุ่นนี้นะครับที่เป็นเกรดดีเนี่ยเหล็กหนาแบบนี้นะครับ 1,500 รวมส่งนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงถ้าเทียบกับเกรดทั่วไปที่ว่าอันนี้เป็นเกรดบางๆครับถือว่าอันนี้เกรดดีอยู่นะครับ ก็แนะนำกันนะครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นการแนะนำโฮซออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้แล้วราคากลางๆไม่แพงมากนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม